สีเขียว 4 คน คนนี้เจ๊ เอาแผล เอาคนนี้ไปก่อน เอาคนนี้ไปเพราะว่า
นี่หนักสุด น่าจะอาการหนัก
เอาเลยนะ
อายุอะไร เดี๋ยว คนนึงก่อน คนนึง เอา เปมาหน่อย ดึงต่อ โอเค ล็อกไป มันอยู่แล้ว นะ ได้ยินแล้ว หาคนยกบอร์ด นะครับ เดี๋ยวช่วยครับ เดี๋ยวช่วย
ก็ไฟติด แล้วก็ผมก็ให้กับลูกค้าโดดน้ำว่ายเข้าฝั่งกัน
อ๋อ ให้โดดน้ำแล้วก็เกิดสวมชูชีพ แล้วก็ให้โดดน้ำ ให้โดดลงน้ำเลยนะ ก็แล้วคนอื่นๆ ก็ปลอดภัย เด็กๆ ส่วนมากเด็กๆ ใช่ ไปดำน้ำ
มีบาดเจ็บเล็กน้อย แต่ว่าผู้โดยสารทุกคนเนี่ยสรุปผู้
ลูกไปทั้งหมดกันกี่คนนะลูก ว่าไปทั้งหมดกันกี่คน ลงเรือไปทั้งหมดกี่คน ลูกจำได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหม เป็นเด็กเยาวชนนะ ยังไม่รู้ว่ากลุ่มไหน ครับ เป็นอุบัติเหตุนะครับ เรือด่วนนะครับ เรือสปีดโบ๊ทนะครับ ของบริษัทลมพระยานะครับ เกิดอุบัติเหตุนะครับ มีไฟไหม้ห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องเกิดระเบิด แล้วก็มีผู้โดยสารในเบื้องต้นนะครับ ได้รับการรายงานว่ามีจำนวนผู้โดยสารนะครับ เป็นกลุ่มเด็กเยาวชนจำนวน 18 คนนะครับ แล้วก็มีกัปตันเรือนะครับ ผู้ขับเรือ แล้วก็เจ้าหน้าที่อีกสองคนนะครับ ในเบื้องต้นนะครับ ข้อมูลยังไม่ชัดเจนในตอนนี้นะครับ แล้วก็มีผู้โดยสารหรือว่ามีนักท่องเที่ยวบาดเจ็บนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มเด็กและเยาวชนนะครับ
หมดครับ
อืมชื่ออะไรครับคนครับชื่ออะไรเดี๋ยวขออยาก สอบถามนิดนึง
ถือเบิร์ดครับ
ชื่อจริงครับชื่อจริงนามสกุลนะครับ
นายอนุรักษ์อดุลโชติครับ
ครับสาเหตุที่เกิดขึ้นนี้ถามสาเหตุชัดเจนไหมหรือว่าอยู่ๆไปก็ออกไปได้ประมาณกี่ไมล์ทะเลแล้วหรือว่าประมาณระยะกี่เมตร
ออกไปได้ประมาณไม่ถึง2 นาทีครับ
ไม่ถึง2 นาทีนะครับแล้วก็เกิดระเบิดขึ้นท้ายเรือเลย
ครับผม
สันนิษฐานก็น่าจะเป็นตัวเครื่องเรือระเบิดเลยใช่ไหม
ประมาณนั้นครับ
ครับเราควบคุมยังไงหลังจากที่รู้เหตุ
ควบคุมพอว่าระเบิดแล้วผมก็หันมาดูก็ไฟติดแล้วผมก็ให้ผู้โดยสารส้มเซลชีพก็กระโดดเข้าไปใต้เรือครับ
ครับ อ๋อก็คือบอผู้โดยสารซึ่งผู้โดยสารเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือเป็นเด็กเยาวชนแล้วก็เป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวที่มาดำน้ำ
ครับ ครับผม
ครับนะครับแล้วก็เบื้องต้นที่ อยู่ในที่เกิดเหตุเนี่ยมีผู้บาดเจ็บสาหัสมากมายไหมหรือว่า
มีเบื้องต้นก็ประมาณ1 ราย 2 รายครับ
ครับครับผมครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
เอาไปขึ้นท่ายางเลย ไปขึ้นรถท่ายางเลย
นั่นนะมาอยู่ที่นู้นเลย
สจเอากันเลย ออกจากพอดีออกจากวัดพอดี
ครับ
ตายไม่ตายอย่างนี้
ก็หลายๆคนอื่นๆก็ปลอดภัยเด็กๆส่วนหมาเด็กๆใช่ไปดำน้ำ
โอเคครับหนึ่ง สองครับ เอรอแล้วครับ เอรอก็ไม่ทราบ
เอาตอนนี้ก่อน
ดูจากซ้ายก็ได้ครับ
พี่เป็ดพี่เป็ดพี่เป็ด พี่เป็ด
หมอมุกว่าไง อะไรนะ ใส่ข้างบนได้ไหม
ว่ามัน
คันนี้ส่งชุมพร
อันนี้เป็นชุมพรนะ
คันนู้นไปปากน้ำคันหนักไปปากน้ำก่อน
ที่หนักๆออกไปก่อนก็ได้ไหมครับเนี่ย
กำลังออกครับหมอแจกแจง
โอไปนู่นโล โอมานี่เลยโอ
ครับ นะครับแล้วของน้องนี่คือมาเที่ยวนี่คือจองทริปมาเที่ยวกันเองหรือว่ามาเป็นคณะเป็นกลุ่มอะครับ
เป็นกลุ่มเดียวกัน
เอาเป็นกลุ่มเดียวกันหมดเลยเห็นว่าเข้าแคมป์มาเป็นแคมป์อะไรเอ่ยพูดคุยได้ไหม
ก็เลยนะคะตกใจ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ ใจดีๆสูดลมหายใจเข้าลึกๆลึกๆเลยลูก
ก็ไปด้วยกันไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะถึงมือคุณหมอแล้วเดี๋ยว อยากรู้ต้นเหตุก่อนว่าทำไมเรือถึงนั่น
ต้องสะดอกออก
แต่ว่าท้องเรือมันไม่ได้แตกนะครับพื้นเรือมันทรุดลงไปครับ
อ๋อท้องเรือนี่มันยุบลงไปเหรอ
ตรงบริเวณเก้าอี้ที่นั่งอะครับ
ครับครับ
มันเหมือนเป็น top form เป็น top อยู่ใช่ไหมฮะมัน ยุบลงไปอะครับ
อ๋อยุบเลยเหรอ
ยุบลงไปครับ แต่เรือมันไม่ได้แตกครับ
อ๋อกี่โมงได้น้องตอนนี้เหตุเกิดอะประมาณ
นี้เนี่ยครับ
ประมาณ2 โมง
สักชั่วโมงได้ไหม
2:10ประมาณ
2 โมง
2 โมง 5 นาที10 นาที ออกไปจากห่างฝั่งประมาณสัก200-300 เมตรได้เลยหัวสะพานไปนิดนึงครับก็เลยหัวสะพานไป
เหยียบคันเร่งก็ระเบิดเลย
อ๋อ
หมายถึงว่ากำลังเข้าเหมือนกับลันรอบนะพอ100 เมตร200 เมตร
แต่ว่าทาง
ใช่
สามดาวสามดาว
ที่ไม่ถูกไปหรอก สวยนะโอเค120 30
ประมาณกี่ไมล์ จุดนี้เอง
จุดนี้ครับไม่น่าเกิน1 ไมล์
เดี๋ยวเราต้องเข้าไปดูเรือด้วยฮะเพราะว่าต้องควบคุมเพลิงให้ได้เนาะ แล้วพอไฟดับเนี่ยค่อยลากเรือเข้ากลับเข้ามา
เดี๋ยวผมไปถามลูกค้าว่าลูกค้าครบไหม
ครับนั่นแล้วลองเช็คดูครับลองเช็คดู
ปลอดภัยทุกคนสำคัญคือผู้โดยสาร
พอทราบรายละเอียด เรื่องเรือระเบิดไหมฮะ
ครับณสถานที่แห่งนี้นะครับก็เป็นสะพานท่าเทียบเรือของบริษัทเรือเร็วลมพญานะครับที่บริเวณอ่าวทุ่งมะขามตำบลหาดไซรีนะครับซึ่งวันนี้นะครับก็มีเหตุ เครื่องเรือระเบิดนะครับเพื่อเป็นเรือสปีดโบ๊ทที่พานักท่องเที่ยวจำนวน 18 คนนะครับมี คนขับเรือแล้วก็ผู้ดูแลเรืออีก 2 คนนะครับออกไปพานักท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มเด็กเยาวชนนะครับ ไปท่องเที่ยวไปดำน้ำนะครับไปดำน้ำในพื้นที่แล้วปรากฏว่าออกจากฝั่งได้ประมาณสัก200-300 เมตรนะครับก็เกิดเหตุเครื่องเรือระเบิดขึ้นมานะครับได้สอบถามผู้ประสบเหตุที่ ขึ้นมานะครับก็ปรากฏว่าไม่ทราบสาเหตุนะครับในเบื้องต้นนะครับเพราะว่าได้กลิ่นคล้ายๆกลิ่นน้ำมันนะครับแล้วหลังจากนั้นก็เกิดเรือระเบิดขึ้นมานะครับหมายถึงเครื่องเรือระเบิดขึ้นมานะครับในระหว่างนั้นนะครับผู้ขับเรือก็ได้บอกนักท่องเที่ยวที่ไปด้วยกันนะครับให้สวมชูชีพนะครับให้สวมชูชีพแล้วก็ให้กระโดดน้ำนะครับกระโดดน้ำเพื่อ ได้เกิดความปลอดภัยขึ้นมานะครับในเบื้องต้นนั้นนะครับที่ได้ข้อมูลมาก็
มีบาดเจ็บสาหัสไหม
มีผู้บาดเจ็บ ไม่สาหัสนี่ไม่มีนะครับมีเบื้องต้นก็ได้รับ ผลกระทบจากเปลวไฟอยู่2คนนะครับเป็นลูกเรือหรือว่าผู้ดูแลเรือนะครับส่วนคนขับเรือแล้วก็นักท่องเที่ยวอื่นๆนั้นก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับด้วย
ไม่มีผู้เสียชีวิตว่างั้นเหรอ
ไม่มีผู้เสียชีวิตครับไม่มีผู้เสียชีวิตนะครับที่บาดเจ็บเล็กน้อยนะครับด้วยสาเหตุก็คือกระโดดเรือนะครับลงน้ำแล้วก็อาจจะมีเพราะว่าอยู่ในกลุ่มหินกลุ่มปะการังนะครับในที่เกิดเหตุนั้นนะครับไม่มีผู้เสียชีวิตแล้วก็
อืม
ผู้บาดเจ็บสาหัสก็สาหัสมากนี่ไม่มีนะครับมี
เรือนี่คือเรืออะไรครับเรือ
เป็นเรือสปีดโบ๊ทนะครับเป็นเรือสปีดโบ๊ท
ชื่อเรืออะไรฮะ
ชื่อเรือนี่ไม่ทราบอย่างตอนนี้ยังไม่ได้ทราบข้อมูลนะครับยังไม่ทราบข้อมูล
ยังไม่เอาเรือเข้ามาที
นะครับเบื้องต้นนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นแล้วก็มีกู้ภัยในท้องถิ่นนะครับก็ให้การมาเข้ามาดูแลนะครับนำพาผู้บาดเจ็บที่
ส่งโรงพยาบาลหมดแล้ว
มีอาการบาดเจ็บนี้นำส่งโรงพยาบาลแล้วนะครับ ครับผม
โอเค